วันพฤหัสบดีที่ 3 กันยายน 2563 แรม 1 ค่ำ เดือน 10 ปีชวด สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี การงาน ในเรื่องของการงานอาจจะยังต้องประคับประคองสถานการณ์ไปก่อนนะคะ เพราะงานที่ทำอาจจะมีความไม่ชัดเจนอยู่ อาจจะเจอปัญหาที่ยังจัดการไม่ได้ หรือสถานการณ์การทำงานไม่ค่อยจะดีนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นอย่างไร บางครั้งเหมือนยังจับทิศทางไม่ถูก ฉะนั้นให้พยายามวิเคราะห์ถึงสาเหตุของสิ่งที่เกิดขึ้น และจัดการแก้ไขที่ต้นเหตุ แล้วสถานการณ์ของงานก็จะผ่านไปได้ค่ะ การเงินอาจจะเสียไปในเรื่องของสุขภาพ หรือช่วงนี้ระวังคนมาขอหยิบยืมเงิน อีกอย่างหนึ่งถ้าใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับการเงิน ระวังเรื่องของการถูกตรวจสอบด้วยนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ให้ประคับประคองความสัมพันธ์ เพราะอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งขึ้นมาได้นะคะ อาจจะเป็นปัญหาเดิมๆ สิ่งที่เคยเป็นประเด็นมาก่อน ขัดแย้งกันมาก่อน ซึ่งมันจะโดนขุดคุ้ยขึ้นมา เป็นประเด็น เป็นปัญหาทำให้ชวนทะเลาะกันได้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องแบบนี้นะคะ แนะนำว่าเราจะต้องสื่อสารทำความเข้าใจเปิดใจคุยกัน สิ่งสำคัญที่สุดจะต้องรับฟังกันให้มากนะคะ เราต้องฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งหรือฟังความคิดเห็นของคนรักของเราให้มากนะคะ แล้วจะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นได้ค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาคุย อาจจะเป็นแฟนเก่า คนรักเก่า หรืออาจจะเป็นเพื่อน หรือคนที่เราเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ ว่าเขาคนนั้นจะกลับมาเต็มตัวหรือเปล่า แต่มีโอกาสที่ค่อนข้างมากค่ะ ที่จะได้กลับมาเจอหรือพูดคุยกับคนเก่าๆค่ะ เรื่องของสุขภาพ สิ่งที่ต้องระวังค่ะ ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุในการลื่นล้มนะคะ ในช่วงของขาเข่าค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังก็คือ โรคที่เกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์ โชคลาภไม่มีค่ะ เขาบอกว่ายิ่งเล่นยิ่งเจ็บนะคะ เจ็บซ้ำเจ็บซาก แต่ถ้าอยากเสี่ยงนะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 4 และเลข 5 ค่ะ